นี่ไม่ได้ใส่นะพี่เฟรมพี่เฟรมอย่างนี้เขาไม่ได้เรียกว่าใส่
ไม่อยากทำจริงอ่ะ
เขาเรียกซกมกเว้ยเขาเรียกซกมกเว้ย
นะ
มันกำลังไม่มีสิวอ่ะตอนนี้
แล้ว
มี
ไม่มีสิวอ่ะเอาออกกันเจอสิวอ่ะ
มีนิดเดียว
น่ารักว่ะ
มากอ่ะ
มันซ่อนอยู่ไม่อยากให้มันออกมา
ขอซื้ออาร์ตเลยดีไม่ได้ฟังอ่ะ
เฟรมซื้อร้านให้ฟังก่อนมาเร็วก่อนนอน
อ่า
ไม่เอาซื้อจริงๆอ่ะ
ไม่เอา
ยังไงวะ
ตอนนั้นไม่ได้ฟังไม่ทัน
ขอซื้อแรงๆ
รอพรุ่งนี้
ตามเพลงเราตามเพลง
โอ้ยอ่าสักอย่าง
เฮ้ยเฟรมไม่เอาสิเฟรมมานี่ก่อนเร็วๆซื้อร้านก่อนเร็วๆ
ปล่อยเขาไปเถอะ
อ่า อ่า
ไม่ใช่แบบนั้นดิเป็นเพลงดิเอาดีๆ
อ่า
ไม่มีเสียงร้อง
น่าเกลียดว่ะ
เพลงอะไรนะเดี๋ยวนะ
พี่แพรวา request ทำไมพอเหอะไปอาบน้ำเถอะพี่ไป
ไม่ใช่มันฮาดีนะเว้ย
กูนายไอเฟรม
ชอบ ตลกดีอะ
มันตลกอ่ะ
บ๊ายบายพี่
สวัสดีครับสวัสดี
เจอกัน
คิดได้ไงเอ้ยฝันดีเพื่อน
ครับบ๊ายบาย ดีใจด้วยนะที่ได้อยู่
เหมือนกันดีใจด้วย
ทุกคน
เฮ้ยอย่าลืมสอนเบส
อะไรนะ
อย่าลืมสอนเบส
ไปหัว
ฮะ
สอนเล่นเบสด้วยพรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้ทั้งวัน
วิ่งนี้เลย
อีกเยอะน่ารอดแล้ว
นี่จริงอยากเล่นเบสแต่วิ่งแล้วไม่สอนแล้วพี่
ขาเริ่มสั่นแล้ว แต่มันไม่คิดอะไรเพราะว่าแบบมันเจอเพื่อนแล้วแบบเฮ้ยดีใจจังเลยอ่ะเพื่อนมาเยอะมากไม่คิดว่าจะมาว้าเยอะมาก ป้ายใหญ่แบบเนี่ยป้ายทำเองนะแบบน้ำตาร่วง
ปวดหัว คือตกใจมากวันนี้ที่พี่เต๋า
แล้วเห็นพ่อแม่นี่หนักเลยอ่ะ ญาติอ่ะ
มาตกใจมากพี่เต๋าพี่เบียร์แล้วแบบ
ไม่ตอนแรกเบียร์ยืนออกไปเขาคิดอยู่แล้วว่าเบียร์
งงพี่เต๋ามากเลย
สองคนนี้ต้องมีใครสักคนต้องออกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ออกอยู่แล้วอะ เข้าใจไหมพอพี่เต๋าเดินออกไปนี่แบบขาเซเลยอะขาเซเลยค่ะคือแบบ
ทำไมอ่ะพี่
แล้วคือ
พี่เต๋า
ไม่มึงตอนที่แบบว่าตอนคือตอนนั้น
เฮ้ยยูกิ
ฮะ
ฟังอะไรไม่รู้เรื่องอะตอนที่เขาบอกว่าสองคนข้างหน้าเขา
เรื่องจบประมาณ 7 ปีแล้ว
ก็นึกว่าสองคนหลังอะสองคน
ฮะ
พูดจบไปประมาณ7
หลังอะ
ปีแล้ว
ไงก็นึกว่าสองคนหลังออกไง
ไม่ตอบปีหน้าก็ได้ คิดเราได้
เฮ้ยมันใจหายทีมอ่ะ
ตอนแรกไว้นึกว่าคนออกแค่สองคน
ใช่น่ารัก
ไม่คือมันแบบรู้แบบมันออด้วยกันตั้งแต่เชียงใหม่ไงแล้วแบบ ก็คุยกันชวนกันมาออกกรุงเทพเงี้ยแล้วก็ติดแล้วก็แบบรู้จักกันอยู่กันสองคนก็ไปไหนแบบคุยกันอยู่สองคนอะไรเงี้ย
ตอนแรกเป็นอย่างนี้ป่ะ
ฮะ
ทีมอะ
ทีมเหรอก็ตอนแรกๆแบบเจอเชียงใหม่เรียบร้อยมากแล้วกี่แบบมันนั่งอยู่คนเดียวเว้ยแล้วแบบกี่ก็แบบเดินแบบเอาน้ำไหมเดี๋ยวไปหยิบให้
แล้วกินอยู่คนเดียวป่ะ
ไม่ตอนนั้นกี่อยู่กับพี่เหวยตอนนั้นเชียงใหม่กี่อยู่กับพี่เหวยแล้วก็พี่ลูกพีชอีกคนนึงเฮ้ยจะกินน้ำไหมเดี๋ยวไปหยิบให้คิมบอกครับ แต่ว่ากี่นึกว่าแบบ
ครับแบบนี้ป่ะ
เรียบร้อยครับอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบแอปเรียบร้อยมากทีนี้พอตกปรากฏว่าตกรอบด้วยกันแล้วก็คุยบีบีกันคุยกันมาคุยกันมาเริ่มกวนตีนแหละเริ่มอ้าวสรุปเป็นคนอย่างงี้เหรอ
เริ่ม
ออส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 อ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะก็แบบ ไปไปมาก็แบบนัดกันออดิชั่นภาคกลางด้วยกันไปวันเดียวกันแล้วก็เลขต่อกันกี่ก่อนทีมคนที่สองเนี่ยแหละโอ้โหนิสัยออกมาของแท้แน่นอน
แบบนี้เลยป่ะ
แบบนี้เลยยิ่งกว่านี้ด้วยซ้ำ
ไม่เหรอ
นี่ใช่
อ่ะ
ใครบัดดี้
บัดดี้
ไม่บอก
เอาเขาบอกกันหมดแล้วนะผู้หญิงอะ
ฉันไม่บอก แล้วคอยจับตากันดูเอ้ยจับตาดูกันเอาเองแหละ
ลินให้พี่เต้ใช่ไหม
หรอปะ
รอก็ได้ไม่รอก็ได้
หรอ แบบน้ำเหรอพี่ปะ
<laughs> ไป อ่ะนอนนี่ไปก่อน
นี่พี่จอยพรุ่งนี้อย่าลืม ถ้าตื่นมาฉี่แล้วก็ คิดว่ามันใกล้เช้าก็ปลุกมาวิ่ง
มีเบอร์
มาเดินกันนะตอนเช้าอะ
ฮะ
มือมามือเอาลงมาร้องเสร็จแล้ว
เดียว